จะเดินเข้าไปไหนกันครับอุ๊ย โอ้ เกือบฟาดหัว ดีนะเหลือนิดเดียว กำลังถ่ายคลิปว่า <laughs> กำลังถ่ายคลิปว่าจะเดินไปไหนกัน <laughs> อะไรเจ๊หัวเราะ โอ้เกือบ
จะเอายอดไลค์
ถ้าโป๊กเดียวโอ้โห เรียบร้อยเลยเนี่ยแต่มันไม่หนักหรอก
ลงมายังดีพวกขี่มอไซค์หนึ่งไง
บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับ โอ้ต้นอะไรวะเนี่ย